อืม อิหยังกันอีก เอ้ยมึงหมอนขาดนะลูกไผไปกัดดึงหมอนนั่นน่ะ ฮะ ใครไปกัดไส้หมอนออกถุงเงินเหรอ เอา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  เอา อืม ขาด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 หมดแล้ว อ่ะ ขาดหมดแล้วลูก อืมอืมเอาเข้าไปแกล้งน้องได้ปะเนี่ย อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาเข้าไปเอาเอา หมอนแม่ขาดหมดแล้วอีหล่ะ เห็นไหมถุงทองเห็นไหมนะมันขาดนะใครทำ ใครทำ อืมบอกกับเลี้ยวเบิ่งซื่อๆใครทำไว้บอกแม่น่ะ หืม ใครทำวะใครทำเบาะขาดมา ไม่มีคนตอบเลย ไม่มีใครตอบมาเลยเหรอ แล้วคนนี้ทำหรือเปล่าเนี่ย คนนี้ทำหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้นอนอยู่เนี่ยเนี่ย หืม คนนี้ทำหมอนขาดหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ทำเด้อ ใครทำ แม่โบ้ทำหรือเปล่า อาทำหมอนขาดหรือเปล่า ฮะ <laughs> แกล้งหลับพี่น้องแกล้งหลับทั้งทั้งที่เล่นอยู่เมื่อกี้เนี่ย โอ้ยบังตา ตาแกล้งหลับเป็นนะวะโอ้ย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  แกล้งเป็นเด้แกล้งเป็นเด้มากวนแม่เด้อ ลุงทอง จักซื้อใครทำหมอนขาด ฮะ หนูเหรอหนูหรือพี่ถุงเงิน อันน่ะใครทำอ่ะหมอนตรงนั้นน่ะ เลี้ยวเบิ่งหมองขาดแสดงว่าหูเรื่องใครทำ นั่นน่ะเอาเข็มมาเย็บเร็ว เอาเข็มมาเล็บให้เย็บให้แม่หน่อยเร็ว หรือเลมโบ้เลมโบ้จะเย็บไหม เลมโบ้จะไปเย็บหมอนให้ไหมสนแต่หางกระดิก เลมโบ้ เออแกล้งรับได้พี่น้องนะ ไปบอกไง เตรียมจะเรียนกายกรรม โอ้ยน้ำลายแห้งแน่เลยเนี่ยเปียกๆนี่ เอ้ยหูมาก เนี่ยหูมากมากกับหูมากเด้เอ้ยแล้วใครใครทำหมอนขาดทาง ทางทำหมอนขาดเหรอลูก เหรอ เด้อไหนตรงไหนมันขาดตรงไหนหมอนอ่ะ มันขาดตรงไหน ไหน ทำหรือเปล่าล่ะได้ทำหรือเปล่า ได้ทำหรือเปล่าตากึ่ง ไอ้หลอดเอ้ยถุงเงินกับขั้นอย่างกระดอถุงเงิน ใครทำหมอนขาดวะ ไม่มีใครยอมรับเลยเหรอ เหรอ โอ้ยพี่น้อง ลูกคอย หูมากอยู่เด้นั่นน่ะอย่าว่าบ่รู้เด้นั่นเฮ็ดหูแพงแวงนั่น <laughs> นี่ก็นอนกันดีค้างเอ้ยไปละจ้าคลิปนี้ก็สิไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ